ค่ะ สวัสดีค่ะ นกสมกมลพานิชตระกูลนะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Maqui Plus นะคะ เป็นประสบการณ์ของเพื่อนที่ได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Maqui Plus มาแบ่งปันให้พวกเราทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญพี่นายเลยนะคะ โอเคสวัสดีค่ะพี่นาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่นายแบ่งปันเรื่องราวการใช้ผลิตภัณฑ์ Maqui Plus ของเรานะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยนะคะ โอเคเชิญค่ะพี่นาย
ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวนิดาปุตรานนท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนายนะคะ ขอเรียกตัวเองว่านายนะคะ คือเดิมอ่ะมีอาชีพ ทำทัวร์นะคะ ต่างประเทศก็เป็นเอาบาวอ่ะนะคะ ด้วยความที่เราอ่ะทำงานอยู่ตลอดเวลา ร่างกายเราแข็งแรงอ่ะนะคะ ทำให้เราอ่ะไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะ ก็คือทำงานหนักนอนน้อยทานอาหารไม่เป็นเวลานะคะทำงานก็คือการนอนเนี่ยเราไปในเมื่อเราไปต่างประเทศเนี่ย การนอนอะไรของเราอ่ะจะไม่เหมือนปกติทั่วไปอ่ะนะคะ ร่างกายก็จะเจ็ตแลกบ้างนะคะ ก็เราก็ทำงานเต็มที่นะคะ ขาดการละเลยดูแลร่างกายอ่ะนะคะ จนกระทั่งประมาณตุลา ร่างกายของเราอ่ะก็เริ่มแบบ มีอาการป่วยก็คือเริ่มไออะค่ะ เริ่มไอ นานๆนะคะ แล้วก็พอเนี่ยอย่างในภาพเนี่ยก็คือ เริ่มป่วยละ แล้วร่างกายก็ผ่ายผอมลงอะนะคะ ไอตลอดเวลา เบื่ออาหารนะคะ แล้วก็ ร่างกายอุณหภูมิจะร้อนอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผอมลงนะคะ จาก 95 กิโลกรัมนะคะ ลดเหลือ 45 กิโลกรัมนะคะ ระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือนเท่านั้นนะคะ แล้วพอมาผอมมาเรื่อยๆอะค่ะ จนวันหนึ่งอะค่ะ เกิดอาการน็อก พอน็อกก็เข้าโรงพยาบาล หมอก็ตรวจพบว่าเป็นน้ำท่วมปอดนะคะ แล้วก็ไตวายเฉียบพลัน เกลือแร่ในเลือดต่ำนะคะ โพแทสเซียมต่ำ เป็นดีซ่านนะคะ แล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นพิษ ซึ่งคุณหมอบอกว่าทำไมปล่อยให้ร่างกายเราอะ อาการหนักขนาดนี้ น่าจะมาหาหมอตั้งนานแล้ว จนแบบปล่อยจนถึงกับขั้นแบบนี้ หมอบอกว่า มีสิทธิ์เสียชีวิตได้เลยอะค่ะ รักษาอยู่ในห้อง ICU ประมาณ 5 วันนะคะ แล้วก็ออกมารักษาในผู้ป่วยนอก อีกประมาณ 10 วันนะคะ ก็หมอก็ให้ยาทานทุกวันเลยค่ะ วันละ 10 กว่าเม็ดนะคะ ก็มียาหัวใจ ยาไทรอยด์ ยาความดันเลือด ลิ่มเลือดอะไรพวกนี้ค่ะ ทุกวันเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ วันละ10มื้อละ10เม็ดนะคะไม่ใช่วันละ10เม็ดมื้อละ10เม็ด จนเป็นเวลา3เดือนจนมาเจอคุณนกอะค่ะคุณนกสมกมลนะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ Maqui Plus ให้ทานอะนะคะช่วงแรกก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่า มันจะดีกับร่างกายเราไหมหรือมันจะมีปฏิกิริยาอะไรกับยาไหมหรือว่าจะมีผลกระทบอะไรเพราะว่าหนึ่งเราอะรักษาตามที่หมอแนะนำอะนะคะว่า ให้ดูแลสุขภาพทานยาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ให้ อาจจะแบบว่าไม่ให้ทานอาหารเสริมอะไรเลยเพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนคุณนกให้คำแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลมาศึกษาพอศึกษาจนมั่นใจแล้วค่ะพอทานเสร็จแล้วก็เอาไปเจาะเลือดตรวจหาไทรอยด์นะคะ ผลปรากฏว่าเลือดดีขึ้น ตามลำดับจนหมออะค่ะลดยาลงไป ลดยาลงเหลือ4เม็ดแล้วก็ไปเจาะเลือดใหม่อีก เดือนนึงไปเจาะเลือดใหม่ค่าไทรอยด์ก็ดีมากจนหมอลดยาลงไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ค่ะไม่ได้ทานยาแล้วแล้วก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์นะคะที่คุณนกแนะนำแล้วก็คุณนกแนะนำต่อก็คือชุด KOA นะคะประกอบไปด้วย Maqui Plus ล็อกเบอร์กี้ไลท์เซนเชียลเนี่ยทำให้ร่างกายเราอะ แข็งแรงมากขึ้นและดูสดใสแล้วก็มีแรงที่จะทำงานต่อไปอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้คืออย่างโควิดเนี่ยมันก็ช่วยให้เราอะ ป้องกันในเรื่องของไวรัสได้ดีด้วยอะค่ะ ต้องขอบคุณคุณนกนะคะที่ว่าแนะนำ ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง Maqui Plus ให้ทานนะคะเนี่ยค่ะอย่างในภาพเนี่ยก็จะแบบสดใสอาการดีขึ้นเริงร่าค่ะได้ไปเที่ยวได้ไปอะไรได้เหมือนเดิมอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะคุณนก
โอเค ขอบคุณพี่นายมากนะคะ ที่วันนี้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ Maqui Plus รวมถึงขยายไปทาน Roxburgh กับ Licential ด้วย